รดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea
หมอเชื่อว่าหลายๆคนก็คือให้ความใส่ใจกับอาหารที่รับประทานเนาะอ่าเรามาดูกันว่าอาหารอะไรที่เหมาะกับผู้สูงอายุบ้างค่ะ ผู้สูงอายุลดหวานมันเค็ม เชื่อว่าหลายๆคนเริ่มมีโรคประจำตัวแล้ว คุณหมอที่รักษาอยู่ก็ต้องบอกประมาณเนี้ยสูตรหวานมันเค็มลดลงนะคะ โปรตีนอย่าขาด ผู้สูงอายุหลายท่านไม่ชอบกินอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์แหละ บอกเหม็นคาว ฟันไม่ดีเคี้ยวไม่ไหวบ้าง แต่จริงๆโปรตีนยังมีความจำเป็นค่ะ เพราะว่าร่างกายยังต้องการโปรตีน และแถมต้องการเยอะกว่าวัยผู้ใหญ่ตอนต้นอีกด้วยซ้ำนะคะ เพราะกล้ามค่อยๆสลายเนาะ โปรตีนที่เข้าไปเนี่ยมันจะเหมือนไปช่วยทดแทนการสลายของกล้ามเนื้อ และทำให้กล้ามมวลกล้ามเนื้อเรายังคงอยู่ที่เดิม ถ้าเรากินแต่แป้ง กินแต่โจ๊กอย่างเดียว ไม่ใส่ไข่ ไม่ใส่หมูเคี้ยวไม่ออก ไม่ชอบเหม็นคาว ทีนี้โปรตีนจะมาจากไหนอะคะ มาจากแหล่งไหนเนาะ ผักผลไม้ห้ามขาด เพราะว่าเรายังต้องการวิตามิน เกลือแร่ สารอาหารรวมถึงเส้นใยในการขับถ่ายจากผักผลไม้อยู่ รูปแบบของอาหารที่ดีเนี่ย เคยได้ยินไหมคะ อาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียน DASH Diet MIND Diet เคยได้ยินไหมเนาะ สูตรอาหารประมาณนี้ แล้วมันประกอบด้วยอะไรบ้าง เมดิเตอร์เรเนียนก็คือเป็นอาหารในสูตรที่ประเทศในกลุ่มทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเขาทานกัน แล้วงานวิจัยหลายอันต่อหลายอันเป็นตัวยืนยันว่าพิสูจน์ว่าอาหารกลุ่มนี้ช่วยลดการเกิดหลอดเลือดตีบจริงๆ หลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมองเนาะ แล้วก็หลอดเลือดต่างๆทั่วร่างกาย อาหารกลุ่มนี้มีรูปแบบไหนบ้าง เน้นปลาเป็นหลัก เพราะเขาอยู่แถวทะเลเนาะ มีปลา แล้วก็กินอาหารพวกสัตว์เนื้อแดงน้อยที่สุด อาทิตย์หนึ่งอาจจะกินสักครั้งสองครั้งเท่านั้นเอง หมูเนื้อเนี่ยไม่ค่อยได้ทาน ทานแต่ปลา ไข่ แล้วก็โปรตีนจากถั่วต่างๆนะคะ ทานพวกธัญพืช แล้วก็ผัก เขาก็จะเน้นทานพวกนี้ค่ะ ทานแค่นี้เลยตามในรูปเนาะ แล้วก็เชื่อว่าหลอดเลือดต่างๆ คือจะคลีน เป็นอาหารคลีน แล้วก็ลดการเกิดปัญหาเรื่องหลอดเลือดอุดตัน หัวใจ แล้วก็สมองได้ Dash Diet จะเป็นกลุ่มสูตรอาหารที่ลดความดันในเลือดได้ คนไข้ที่เป็นความดันสูงควรจะรับประทานเป็นสูตร Dash Diet Dash Diet ก็คล้ายๆกับ เมดิเตอร์เรเนียน แต่ว่าเขาจะเน้นเรื่องการลดเค็ม จะต้องไม่เน้นการกินต้องแบบจืดไม่ไม่เติมปรุงรสไม่เติมเกลือ แล้วก็ทานผลไม้เยอะหน่อยมีโพแทสเซียม ซึ่งมันจะมีฤทธิ์ในการลดความดันได้นะคะ แล้วก็ผักใบเขียวก็ หลายๆคนก็คงนึกในใจอยู่แล้วว่าเออวันนี้ตัวเองทานบ้างหรือยังเนาะผักใบเขียวทานเป็นประจำขนาดไหน แล้วก็สุดท้ายคือ MIND Diet เป็นตัวที่บอกว่ามีงานวิจัยค่อนข้างชัดเจนว่าอาหารกลุ่มนี้ช่วยทำให้ชะลอการเกิดเสื่อมของสมองได้ Mind ก็คือเมดิเตอร์เรเนียนมาบวกกับ DASH ค่ะ เป็นสูตรรวมกันของสองชนิดนี้ ผักใบเขียวมีงานวิจัยว่าคนที่ทานผักใบเขียวเยอะช่วยลดการเสื่อมของสมองได้ มันมีฤทธิ์ในการ antioxidant ต่างๆ ที่ช่วยลดการเสื่อมเนาะ แล้วก็เมนูของอาหารในแต่ละวัน อยากให้แต่ละท่านเนี่ยจัดเมนูอาหารให้มันหน้าตาประมาณนี้ คือเราบอกสูตรไปแล้วเนาะ ควรเป็นอย่างนี้มีผักเยอะมีปลาอ่ะแล้วเวลาหน้าตามันจัดเป็นจานมันจะเป็นหน้าตาแบบไหน ก็คือหน้าตาแบบนี้ ผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งอย่างอื่นที่ว่าก็คือเป็นโปรตีนที่มาจากปลาไข่ถั่วครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นคาร์โบไฮเดรตพวกข้าวแป้งต่างๆ แต่ควรจะเป็นธัญพืช คือเป็น grain มีเส้นใยสักนิดหนึ่งเป็นข้าวกล้องนะคะ อีกครึ่งหนึ่ง ส่วนการลดหวานมันเค็ม ลดประมาณไหนดี ก็คือน้ำตาลไม่เกินหกช้อนเนาะ ไขมันก็ไม่เกินหกช้อน แล้วก็เกลือไม่เกินหนึ่งช้อนชา โดยทั่วไปก็จะเป็นสูตรหกหกหนึ่ง เราจะรู้ได้ไงว่าอาหารที่เราทานเนี่ยมันเกลือน้ำตาลประมาณแค่ไหน เขาแนะนำให้ดูที่ฉลากโภชนาการ เขาจะบอกเลยตรงหน้าซองนะคะ ว่าน้ำตาลสักกี่กรัมในนั้น ไขมันเท่าไหร่ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ที่ควรจะทานในแต่ละวันเนาะ แล้วเราก็ดูซิว่าวันนี้เราเกินโควต้าหรือยัง อาหารเสริมบ้าง คือชีวิตมันไม่ได้มีอะไรง่ายแบบกินอันนี้อันนี้อันนี้สิ สุขภาพมันจะดีได้เนาะ ถ้าเราไม่ลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าในผู้สูงอายุบางท่านที่การรับประทานอาหารอาจจะไม่ได้ครบถ้วน เช่นฟันไม่ดี ทานเนื้อสัตว์ไม่ค่อยได้ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะ เออพอฟันไม่ดีกินผักสลัดก็ไม่ค่อยได้ เขาอาจจะขาด บี สิบสอง ขาดโฟเลต ถ้าการที่เอ่อเขาการรับประทานอาหารของเขาไม่ได้หลากหลาย ไม่ครบห้าหมู่ เขาอาจจำเป็นต้องกิน บี สิบสอง กับโฟเลตเพิ่ม แต่ว่าแคลเซียมกับวิตามินดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุทุกท่านจะต้องลองดูเมนูของตัวเองและว่าวันหนึ่งเนี่ยเราทานในอาหารที่เราทานเนี่ยมีแคลเซียมไหม หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมมีพอหรือยัง ในการลดการสลายของกระดูก แล้วก็ป้องกันการเกิดภาวะกระดูกบางเพิ่มขึ้น วิตามินดีมีครบไหม อาหารไทยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเนาะ วิตามินดีมันจะได้จากการรับแสงแดด เดี๋ยวนี้เราก็หลบแดดกันเก่งน่าดูเลย เราก็อาจจะไม่ค่อยได้รับวิตามินดี เพราะอย่างที่บอกว่าอาหารทุกวันนี้จะไม่ค่อยมีวิตามินดีเป็นส่วนประกอบสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะได้จากแสงแดด เป็นสำคัญ แล้วเราก็ไม่ได้มีแบบเติมวิตามินดีในอาหารทั่วๆไปด้วย สิ่งที่อยากย้ำอีกอันหนึ่งคือน้ำค่ะ ทุกคนมัวแต่ระวังอาหาร ระวังเรื่อง เ supplement อาหารเสริมเนาะน้ำอย่าขาดนะคะน้ำที่เหมาะสมที่เราควรทานก็คือวันละ แปดถึงสิบ แก้วประมาณสองลิตรทำยังไงที่เราจะทานได้พอก็คือเราจะต้องเตรียมตัวมีกระติกมีอะไรที่เราจะตั้งใจว่าวันหนึ่งเราต้องกินอันเนี้ยหนึ่งกระติกให้หมดหนึ่งขวดให้หมดแล้ววางไว้ใกล้ตัวนะคะเราจะพร้อมจะหยิบมาจิบได้เรื่อยๆถ้ารอหิวแล้วไปทานหรือรอทานข้าวแล้วค่อยได้ทานน้ำจะจะขาดค่ะเพราะว่าน้ำมันมันเป็นทุกอย่างเนาะร่างกายเราเซลล์เราเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบแบบเยอะที่สุดเลยของส่วนประกอบอื่นๆในร่างกาย
ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่จะไม่ค่อยอยากทานน้ำเพราะว่ากลัวจะเข้าห้องน้ำโดยเฉพาะเดินทางใช่ไหมคะ
อ่ะแน่นอน ใช่ค่ะ อันนี้เป็นปัญหาที่เจอบ่อยแล้วหลายคนเนี่ย
ค่ะ
การขาดน้ำเนี่ยทำให้เกิดการป่วยได้เช่นการเสื่อมของไตหน้ามืดวิงเวียนบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจากจากการขาดน้ำหมอเชื่อว่าแต่ละคนอาจจะมีทฤษฎีที่ต่างกันเนาะบางคนอาจจะเข้าห้องน้ำบ่อยจริงทำให้เขาไม่อยากทานตอนก่อนนอนแต่ว่าบางคนก็ไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นเพราะฉะนั้นแต่ละคนอาจจะมีร่างกายที่แมทช์กับการดื่มน้ำในเวลาต่างๆที่แตกต่างกันแต่หมอเชื่อว่าตื่นนอนมาดื่มน้ำเนี่ยดีเพราะตั้งแต่เรานอนมานี่เราไม่ได้ดื่มน้ำเลยทั้งคืนใช่ไหมคะร่างกายก็ขาดน้ำมาเรียบร้อยแล้วตั้งหลายชั่วโมงเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดื่มมาเลยตอนเช้าพอดื่มเสร็จเนี่ยอย่างน้อยบางคนรู้สึกว่าดื่มน้ำเสร็จต้องเข้าห้องน้ำเพราะมันเหมือนมันกระตุ้นละระบบระบบขับถ่ายลำไส้
อ่าใช่ใช่ ค่ะ กระตุ้นลำไส้อ่าค่ะค่ะ
แล้วมันมันทำอย่างนี้พอมันเป็นกิจวัตรมันมันดีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดื่มเมื่อสะดวกดื่มเมื่อพร้อมหมอว่าดีหมดไม่ต้องแบบไปนั่งกำหนดชัดเจนแล้วมันจะไม่ได้ทำอันที่สามนอนดีค่ะอย่าอย่าคิดว่าพอเราแก่แล้วเราไม่ต้องนอนนะคะไม่ใช่นะแก่ก็ยังต้องนอนค่ะแล้วก็ต้องนอนเยอะด้วย เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงไม่ใช่ว่าแก่แล้วโอ๊ยเขาไม่ต้องการการนอนแล้วห้าชั่วโมงพอไม่ใช่นะคะช่วงเวลาของการนอนคือเป็นช่วงของการขับถ่ายของเสียร่างกายจัดการกับสิ่งต่างๆกำจัดขยะกำจัดสารพิษและอื่นๆเนาะมันจะช่วยเกี่ยวกับการทำงานของสมองสมาธิความจำอะไรต่างๆการตัดสินใจอารมณ์ด้วยลองคิดดูว่าถ้าวันไหนเราอดนอนนอนไม่พอวันนั้นเราจะเป็นไงหงุดหงิดคิดอะไรตัดสินใจอะไรมันดูไม่เหมือนปกติไปหมดล่าช้าจะขับรถจะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าความเร็วในการเหยียบเบรกอะไรมันก็จะลดลงนะคะแล้วที่สำคัญมันมีงานวิจัยเลยว่าคนไหนที่นอนไม่พอเนี่ยเขาจะเสี่ยงเป็นโรคอ้วนเสี่ยงเป็นเบาหวานความดันแล้วก็สมองเสื่อมนอนไม่พอคุณภาพการนอนไม่ดีบางคนนอนหลับๆตื่นๆบางคนนอนกรนอ่ะก็มีความเสี่ยงเนาะคุณภาพการนอนที่ไม่ดีนะคะ
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา